ทีนี้ต่อจากการ push การ pop นะครับ เรามาดูกันว่าเราทำอะไรต่อบ้าง จาก push pop แล้ว เราลองมาดูคำสั่ง call และ return กันบ้างนะครับ call และ return มีไว้ทำอะไร เรามาดูตัวนี้ครับ สมมุติว่าเรามีการ move ค่าจาก r1 move ค่าจาก r2 ไปเก็บที่ r1 โอเคนะครับ เป็นบรรทัดที่ 0001 h r 0002 h 0003 h ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือบรรทัด หรือว่า address นั่นเอง ทีนี้ต้อง jump move เสร็จปุ๊บ เรามาเจอคำสั่ง jump jump ไปที่ 0123 h มันก็จะ jump มาปุ๊บ สมมติว่าบรรทัดนี้เป็น 0123 h นะครับ เราก็สั่งให้เกิดว่า add ก็คือบวก r1 กับ r2 เก็บไว้ที่ r1 อะไรอย่างนี้ move ปะปะปะแล้วก็มีการจ้ำกลับไปที่เดิมนะครับ เมื่อกี้เราจ้ำออกมาจากบรรทัดที่ 002 แล้วเขียนจ้ำใหม่จ้ำบรรทัดที่ 003 มันก็จะย้อนกลับไปปึ๊บปุ๊บ กลับมาบรรทัดนี้แล้วอ่านต่อ move มานี่ add อันนี้ เสร็จแล้วพอจ้ำอีกทีนึง อ้าวจ้ำกลับไปที่เดิมอีก ปั๊บ ทีนี้พอมัน run ลงมา มันจะจ้ำตรงนี้ เราไม่สามารถแก้ไขค่าได้ถูกไหมครับ เพราะมันเป็นหน่วยความจำแบบ static ฉะนั้นมันก็คือคงที่ พอเป็นแบบ static ปุ๊บ อ้าว มานี่แล้วมันก็จำปุ๊บโอ้มานี่แล้วมันก็ลงมา อ้าว แล้วก็จำมันก็วนไปวนมาอย่างนี้ เป็น loop ไม่รู้จบ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อจำกัดนะครับ ในการใช้จำ <coughs> ซึ่งเป็นการจำแบบ static นั่นเอง ทีนี้เราจะแก้ไขยังไง เมื่อกี้ผมกล่าวถึง call และ procedure เอ้ย call และ return ใช่ไหมครับ เรามาดูกัน ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนใหม่เป็นการสั่ง move ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ call บรรทัดนี้ ลงมาปึ๊บบรรทัดนี้ละปื๊ดปื๊ด return return ก็กลับมานี่ปึ๊บ move ปั๊บปั๊บปั๊บคำสั่งอะไรก็ได้ call อีกแล้วบรรทัดเดิมก็กลับมา return return อะไรก็ return ไปบรรทัดต่อไปแล้วก็อ่านไป นี่การเอา call แล้วก็ return เอามาแก้ปัญหา โอเคนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกัน call และ return จะมีโครงสร้างยังไง ให้มันสามารถทำงานได้แบบนี้ การ call นะครับ call ปุ๊บ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ครับ สั่ง push pc push pc หมายความว่าอะไร push pc ก็คือเอาค่า pc ไปเก็บไว้ที่ stack pointer นั่นเอง pc ก็คือตัวโปรแกรม counter นะครับ ที่คอยไล่บรรทัดในการอ่าน ทีนี้ก่อนที่เราจะ push pc ลงไป เราจะต้องเซฟค่าบรรทัดถัดไปไว้ก่อนว่า บรรทัดถัดไปที่เราจะให้กลับมาอ่านนั้น คือบรรทัดที่เท่าไหร่ ดังนั้น PC ตัวนี้ครับ จะต้องเป็น PC บวก1ซะก่อน นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้ครับ มันจะต้องมีการ add ก่อน Add ไปเก็บที่ PC โอเคนะครับ add PC โดยที่เป็น 1แล้วกัน ก็คือค่า PC ปึ๊บ PC บวกไป1ตำแหน่งปึ๊บแล้วเก็บไว้ที่ PC นั่นเอง แต่ต้องไม่ปล่อยไปตาม address bus นะครับ โอเคนะ ต้องไม่ปล่อยไปตาม address bus การบวกตัวนี้ เราจะเอาไปเก็บในตัว stack pointer นั่นหมายความว่าพอบวกเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะทำการ push โอเค โอเคนะ เสร็จแล้วพอ push เสร็จปั๊บ เราก็ทำการ jump <coughs> jump ปื๊ดไปบรรทัดที่ต้องการ โอเคนะครับ นี่คือโครงสร้างของคำสั่ง call แค่นี้เอง เอาค่าหน่วยความจำบรรทัดถัดไปไปเก็บไว้ที่ stack pointer เสร็จแล้วก็จัมไปบรรทัดนู้นเลยที่ต้องการ พอจัมไปบรรทัดที่ต้องการเสร็จปั๊บ ก็จะได้มานี่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ run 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 ไป แล้วเราก็ทำการ return ถามว่าคำสั่ง return จะมีโครงสร้างยังไงได้บ้าง ที่จะทำให้มันกลับบรรทัดถัดไป ก็มาดูกัน return ก็จะเป็นการ pop PC pop PC ก็หมายความว่าไปที่ stack pointer ชี้ที่ตำแหน่ง PC อยู่ถูกไหมครับ เราก็ทำการนี่ครับปึ๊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 บนี่ครับ สมมุติว่าตำแหน่งนี้นะครับ เราเก็บค่า PC ไว้อยู่ แล้วก็ stack pointer ชี้ที่ตำแหน่งนี้ เราก็ทำการ pop ก็คือเอาค่านี้เด้งออกมา คืนไปที่ตัว PC ของมันเอง จากนั้นตัว SP ก็จะเลื่อนกลับลงมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นข้อมูลอะไรไม่รู้ blah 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 ไปอยู่ โอเคนะ นี่คือการ pop พอเรา pop PC ถามว่าเป็นยังไง พอ pop ตัวนี้ไปคืน PC แล้ว PC ก็จะทำการปล่อยออกไปตาม address bus ตาม address bus นั่นก็หมายความว่าไปอ่านที่บรรทัดถัดไปนั่นเอง แล้วก็ส่ง data bus ก็ทำงานตามปกติ โอเคนะครับ นี่คือการใช้คำสั่ง call และ return นะครับ ในการเอามาใช้ประโยชน์ โอเคนะครับ